สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับเหมยอีกแล้วนะคะ ไม่อีกแล้วสิก็คือห่างหายกันไปนานนะคะ ไม่รู้ว่าลืมกันไปแล้วหรือยังนะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ วันนี้เลยมีโปรดีๆ มีเทคนิคดีๆ มานำเสนอกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับโปรเน็ตแบบว่า ถูกๆกันเลยนะคะ ใช้กันแบบคุ้มๆยาวๆนะคะ แล้วก็สามารถบอกต่อเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าญาติๆนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เป็นโปรแบบคุ้มมากๆนะคะ เป็นโปรแบบ ของ True นะคะ ตอนนี้เป็นของ True อย่างเดียวเนาะ อย่างอื่นเดี๋ยวเหมยไปหามาให้นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นโปรของ True เป็นโปรเน็ตสี่เมกแบบไม่อั้นไม่ลด speed นะคะ ใช้เท่าไหร่ก็ได้ไม่ลด speed เลยนะคะสำหรับโปรเน็ต True แล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย True เนี่ยไม่อั้นเลย หรือว่าจะโทรต่างเครือข่ายนะคะ โทรต่างเครือข่ายไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส นะคะ หรือว่า ดี แท็ก อะไรอย่างนี้นะคะ นาทีละแค่ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ห้าสิบ สตางค์เองก็คือแบบว่าถูกและคุ้มมากๆนะคะ ทุกคนถูกและคุ้มมากๆนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ที่สำคัญเลย มันเป็นซิมเก่าค่ะ ซิมเก่าที่ทุกคนมีอยู่เนี่ยสามารถสมัครได้เลยนะคะ คุณสามารถสมัครได้เลยนะคะ เป็นซิมเก่าคือแบบดีมากๆนะคะ ใครที่ เอ่อยังไม่มีโปรนี้นะคะ หรือว่าใช้เน็ตรายเดือนแพงๆอยู่ต้องดูนะคะ ดูให้จบเลยนะคะ ไม่งั้นจะไม่รู้นะคะ เราก็จะพลาดคลิปดีๆไปเลยนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะ อย่างแรกเลย เราเช็คซิมกันก่อนว่าซิมเราเนี่ยเอ่ออายุกี่ปีแล้วนะคะ ซึ่งเอ่อมันจะมีเหมือนจำกัดนะคะว่าเอ่อกี่ปีถึงจะสมัครได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือกดดอกจันนะคะห้าหนึ่งหนึ่งดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมนะคะ ดอกจันห้าหนึ่งหนึ่งดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ แล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส สักครู่นะคะ เดี๋ยวมันจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้นะคะ แล้วก็มันจะบอกว่าซิมนี้มีอายุการใช้งานประมาณตืดๆปี หรือว่าตืดๆเดือนนะคะ เออ แล้วเราก็ดูกันไปเนาะ ที่สำคัญเลยนะคะ สามารถแนะนำ เอ่อโปรนี้นะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆญาติๆนะคะ หรือพ่อแม่เราเองก็ได้นะคะ คุ้มสุดๆไม่อั้นเลยหนึ่งปีนะคะ ต่ออายุอัตโนมัติเลยนะคะสำหรับตัวนี้ต่ออายุอัตโนมัติหลังจากสมัครเดือนแรกเราเพียงแค่เติมเงินเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว มาเข้าสู่การทำการเปลี่ยนโปรกันเลยนะคะ เปลี่ยนโปรซึ่ง ต้องทำการเปลี่ยนโปรก่อนนะคะ โดยการ กดดอกจันเก้าสามห้าแล้วกดสี่เหลี่ยมเพื่อเช็คโปรก่อนนะคะ เราว่าเราใช้อ่าโปรอะไรอยู่นะคะ ปัจจุบันนี้เราใช้แบบเช่นเป็นโปรแบบว่าเน็ตสี่เมกเหมือนกันแต่ว่าสองร้อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มเนาะเราก็เช็คโปรก่อนแล้วก็ทำการเปลี่ยนโปรได้เลยทำการเปลี่ยนโปรมาเป็นโปรพนักงาน ซี พี นะคะ โปรพนักงานในเครือ ซี พี นะคะทุกคน ก็คือกดดอกจันเก้าสามห้านะคะ แล้วก็ดอกจัน ห้า หก นะคะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะคะ โอเค แค่นี้แล้วแล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส เข้านะคะ บางบางเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ บางซิมอาจจะเปลี่ยนแบบมีค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนโปร สามสิบ บาทนะคะ แต่ของเหมยเนี่ยเปลี่ยนฟรีนะคะ งงกันไหมทุกคน ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้นะ แล้วก็สรุปตอนท้ายให้นะคะว่ายังไงนะคะ ก็คือ เปลี่ยนโปรเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีเอ่อ ข้อความ เอส เอ็ม เอส เด้งเข้ามาว่า ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนโปรนะคะ ได้เปลี่ยนโปรเป็นพนักงานเครือ ซี พี เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการมันจะให้เอ่อ รหัสมาเขาเรียกว่าอะไรนะคะ กดตัวเลขนะคะ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ตามที่มันบอกมาเลยนะในข้อความเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เลยว่าของเหมยขึ้นแบบนี้นะคะ กดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ เพื่อรับสิทธิ์เพื่อรับสิทธิ์โปรนี้นะคะ เป็นโปรสี่เมกแล้วก็โทรในเครือข่าย True แบบไม่อั้น แล้วก็ Wi-Fi ฟรีแบบไม่อั้นเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะ พอกดเสร็จแล้วปุ๊บกดโทรออกปุ๊บมันจะมีข้อความเข้ามาหาเรานะคะ ว่าเออสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รับโปรสี่เมกอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าเรามาทำการสรุปกันเลยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมเปลี่ยนโปรนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนโปรกันเลยนะคะ แล้วก็ทำการเติมเงินเข้าไปในซิมนะคะหนึ่งร้อยบาท หรือว่าอาจจะเติมเกินไปเกินเกินไปสักสิบบาทก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีค่าภาษีบวกเพิ่มนะคะ ประมาณสิบบาทอะไรเงี้ยค่ะ เติมเผื่อไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็กดตามรหัสตามที่มันให้มาเลยนะคะ แค่นี้เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ ใครที่แบบว่า เอ่อยังงงอยู่ก็สามารถสอบถามได้จากใต้คลิปเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะว่าเออไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตอบให้ทุกเม้นเลยนะคะ มันเอ่อไปสามารถไปทำให้เพื่อนพี่น้องได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นโปรที่คุ้มมากๆที่เอามาแชร์ที่เอ่อใช้เองส่วนตัวนะคะ เอามาให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะว่าเออใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันแรงดีนะคะ ก็คือดู YouTube ได้ไม่อั้นเลยนะคะ ได้แบบว่าไม่สะดุดเลย ตัวนี้ดีมากๆ แนะนำเลยทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ Subscribe ให้แน่นๆหน่อยนะคะ เป็นแบบฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะคะ